เจริญพรโยมเห็นด้วยกับการปิดสำนักสงฆ์ที่สอนเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์ไหมโยม สอนเรื่องการ ปิดตาแล้วอ่านหนังสือได้อะไรทำนองนั้น แล้วมีการเอาศพไปไว้ใน วัดเพื่อฝึกกรรมฐานด้วย หลากหลายความเห็นที่เข้ามานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจ แต่จริงๆแล้วข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหนอันนี้สำคัญมากกว่า แทนที่เราชาวพุทธจะมา นั่งถกเถียงกันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือควรปิด หรือควรเปิดสำนักนี้ เราควรจะมาเรียนรู้กันดีกว่าว่าการฝึกให้ตัวเองมีหูทิพย์ตาทิพย์แบบเป็นไปได้จริงไหม และ การ ฝึกกรรมฐานโดยอาศัยศพถูกต้องแค่ไหนแล้วได้ประโยชน์ยังไงบ้าง วันนี้พูดเรื่องนี้เลยนะ วันนี้พูดเรื่องนี้เลยก็คือ หลายท่านอาจจะ รู้สึกไม่ดีเนาะที่เอาเด็กไปฝึกอย่างนั้นแต่จริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งเหตุผลของเจ้าสำนัก ที่พูดตรงนั้น เหตุผลที่ว่าเด็กเนี่ยใจบริสุทธิ์มากกว่าคือเด็กไม่ค่อยมีอารมณ์ค้างมากนักอ่ะ เจ้าคิดเจ้าแค้น อยากได้นู่นได้นี่มากจนเกินพอดี หรือความรู้สึกที่ รู้สึกผิดพลาดผิดหวังรู้สึกเก็บกดอยู่ข้างในความรู้สึกอันนี้ มีไม่มากในเด็กทั่วๆไป อาจจะมีสำหรับเด็กบางคนใช่ไหมที่เป็นเด็กเจ้าปัญหาเด็กที่ชอบคิดอะไรต่างๆจินตนาการ ฟุ้งไป เด็กเหล่านี้ก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆเรียกว่าอาจจะไม่สำรวมอาจจะไม่เรียบร้อยหรืออาจจะเก็บตัวมากๆอันนี้เป็นสิ่งที่ สังเกตได้ไม่ยาก แต่ผู้ใหญ่เนี่ย เก่งในการซ่อนเร้นความรู้สึก บางทีเราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเออผู้ใหญ่คนเนี้ยมีปัญหาอะไรในใจใช่ไหม กว่าจะวิธีนู่นไปฆ่าใครตาย หรือบางทีก็ไปฆ่าตัวตายเรียบร้อยไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เนี่ยในส่วนของการฝึกจิต การจะทำให้ตัวเองเห็นหูทิพย์ตาทิพย์เป็นไปได้ไหม ว่าโดยหลักวิชาการอ่ะมันเป็นไปได้ และถ้าถ้าสามารถฝึกให้เด็กเนี่ย ใจสงบถึงระดับ เข้าฌานได้เนี่ย และอาศัย ฌานหรือสมาธิลึกซึ้งตรงนั้นเนี่ย มา ฝึก จิต จะให้เห็นอะไรที่ต่างจากมิติ ปกติ อาจจะได้ยินอะไรที่ไกลกว่า ลึกซึ้งกว่าธรรมดา เป็นไปได้ทั้งสิ้น อันนี้ว่าตามหลักการเลยนะ ส่วนขั้นตอนเทคนิคต่างๆเนี่ย ก็ว่ากันไป สำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะแบบไม่เห็นด้วยหรืออาจจะรู้สึกแปลกๆ ก็ ให้ไปศึกษาใน คัมภีร์วิสุทธิมรรค หรือตำรับตำราทางวิชาการมากมายเลยนะบางสำนักก็สอนเรื่องนี้อยู่ แต่ถ้าเราไปปิดกั้นเลยว่าเฮ้ยไม่ควรฝึกอย่าฝึกมันไม่ใช่ทางการบรรลุธรรมอย่างเงี้ย คนที่เขามีพื้นฐานตรงนี้คนที่เขามีความสนใจเรื่องนี้ เขาก็หมดโอกาสใช่ไหม แล้วก็ปฏิเสธว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเหลือวิสัยธรรมดามันเป็นไปได้ และบ่อยครั้งถ้าเราได้ มีประสบการณ์เหล่านี้บ้างเนี่ย มันทำให้ ตระหนักรับรู้ว่า บาปบุญคุณโทษมันมีจริง นรกสวรรค์มีจริงแต่ต้องอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ที่ดีด้วยนะ เพราะถ้าอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ที่ไม่ค่อยซื่อเนี่ย ก็จะชวนไปนอกทางใช่ไหมกลายเป็นเจ้าสำนักทรงบ้างละ นะกลายเป็นคนที่บอกใบ้ให้หวยบ้างละ กลายเป็นผู้วิเศษอย่างนู้นอย่างนี้ยกย่องกันไป พูดง่ายคือเข้าไปสู่วังวนของการแสวงหาผลประโยชน์หนักข้อหนักข้อกลายเป็นมิจฉาชีพขึ้นมา อย่างนี้ก็มี แทนที่จะนำไปสู่บุญกุศลก็กลายเป็นนำไปสู่บาปอกุศล ว่าด้วยหลักการแล้วเนี่ย จิตที่มันสงบเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของการ พัฒนา ไม่ว่าจะแง่ของปัญญา ในแง่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ในแง่ของการเรียนหนังสือ ในแง่การเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม คนที่ฝึกจิตมาดีจะเข้าใจเรื่องนี้ หรือถ้าจะพออธิบายได้บ้างก็ เหมือนกับเวลาเราจะอ่านหนังสือใช่ไหมใจไม่สงบอ่านไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย เรื่องบางเรื่องที่มันลึกซึ้ง เรื่องบางเรื่องมัน ยากแก่ความเข้าใจอย่างเงี้ย ก็ต้องอาศัยความสงบที่ค่อนข้างมาก อาศัย สติค่อนข้างมาก เพราะการฝึกจิตเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งในแง่ ส่วนตัวทั้งในแง่สังคม แต่ต้องอาศัยคุณธรรม อาศัยองค์กรครูบาอาจารย์ที่สนับสนุนด้วย ส่วนการเอาศพไปไว้ที่วัดเพื่อให้ปลงอสุภะเนี่ย ว่าตามตำราแล้วถูกต้องนะ แต่ขั้นตอนเทคนิคต่างๆเนี่ยท่านทำ ดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่ การไปห้ามว่าเด็กไม่ควรดูศพอันนี้ก็ปิดกั้นโอกาสเด็ก คือผู้ใหญ่ไม่ได้ฝึกอะนะถามจริงนะสำนักงานพุทธเจ้าหน้าที่ต่างๆหรือพระเถระที่บอกว่าเด็กไม่ควรฝึกเนี่ยเอาจริงๆ คิดยังไงกันแน่ เอาหลักการตรงไหนมาบอกว่าเด็กไม่ควรฝึก วิธีการแบบนี้ ว่าตามตำราไม่มีข้อกำหนดว่าเด็กควรฝึกไม่ควรฝึกเนาะ แต่ถ้าเด็กจะฝึกก็ควรอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ใช่ไหม แทนที่เราจะหลอกให้เด็ก กลัวผี แทนที่เราจะหลอกให้เด็ก รู้สึกกลัวความมืด ให้เด็กรู้จักความตายให้เด็กรู้จักชีวิตหลังความตายให้รู้จักความจริงของชีวิตในแง่หนึ่งว่าไอ้ที่เขายึดถือว่าสวยว่างามเนี่ยจริงๆมันก็แค่ซากศพ ที่ยังหายใจอยู่ มันก็แค่เป็นซากศพที่รอวัน หมดลมหายใจ จะได้เข้าใจชีวิตจะไม่หลงระเริงจนเกินพอดี พูดง่ายคือไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอะ แต่เราไม่ให้เด็ก ฝึก เด็กก็หมดโอกาสดีๆเหล่านี้ อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าเด็กฝึกจิตง่ายกว่าผู้ใหญ่เพราะนั้นให้ผู้ใหญ่มาฝึกก็มันก็เหนื่อยลำบากใช่ไหม คือครูบาอาจารย์ก็จะเหนื่อยแต่ก็ เจ้าสำนักเนี่ยน่ารักนะ พระผู้ใหญ่พูดยังไงข้าราชการผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งมีหน้าที่ ห้ามยังไงท่านก็ว่าตามนั้น เรียกว่ารู้จักรับฟัง ก็ชื่นชมในแง่หนึ่ง แต่อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราโดยเฉพาะที่ เกี่ยวข้องกับการพระศาสนาเนี่ย เรียนรู้และฝึกฝนบ้าง ก็ไม่ได้ประมาทนะหรือไม่ได้แบบตำหนิถึงขั้นว่า พระเถระ หรือ เจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธเหล่านั้นไม่ได้ฝึกนะ อาตมาไม่ทราบว่าเขาฝึกมากแค่ไหน แต่ในแง่หนึ่งที่แสดงออกคือห้ามให้เด็กฝึกอันเนี้ย รู้สึกจะ มีผลเสียมากกว่าผลดี ท่านอาจจะห่วงเด็กเนาะ แต่เด็กอ่ะก็มีสิทธิ์ ที่จะตัดสินใจชีวิตของเขาถูกไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสัมผัสธรรมะในระดับนี้ แต่ถ้าฝึกอสุภกรรมฐานได้จิตมันสงบถึงขั้น ปฐมฌาน ลึกซึ้งจนถึงขั้นที่แบบว่า ตัดความคิดไม่ดีออกจากใจได้ระยะหนึ่ง ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย คือเสียงที่เข้ามาเนี่ย ไม่สามารถทำให้เขา ออกจากสมาธิได้ คือ ขณะที่เข้าฌานขั้นแรกเนี่ย ท่านเรียกหูดับเนาะ คือเงียบไปเลย สงบเบาสบายแน่นิ่ง รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในอวกาศ รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ใน อีกภพภพหนึ่งเนี่ย อ่า อันนี้ ผู้ปฏิบัติ ต้องไปลองศึกษาไปลองฝึกฝนกันเอง นะครับ ในคัมภีร์กล่าวว่า สงัดจากกามคุณทั้งห้า สงัดจากอกุศล ก็คือไม่มีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้น และมีความเอิบอิ่ม มีความสบายใจ มีความ นิ่ง มีความคิดนึกแค่อารมณ์อารมณ์เดียว อย่างต่อเนื่องอย่างติดต่ออย่างเงี้ย แล้วพอจิตออกจากสภาวะนั้นออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีกำลังใช่ไหม เอาไปคิดนึกปลุกพัฒนาอะไรต่างๆมากมายเลย หลายคนที่ฝึกปฏิบัติอย่างเช่นดอกเตอร์อักองใช่ไหม ก็ได้คำตอบ หลายๆเรื่องในชีวิตแม้กระทั่งงานวิจัยปริญญาเอกก็ได้จาก เรื่องนี้ หรือที่หลวงพ่อจรัญมักจะแนะนำลูกศิษย์ว่าอยากรู้อะไรให้กำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอใช่ไหม พอจิตสงบปุ๊บไอ้คำตอบที่อยากรู้ก็โผล่มา เห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอ พอจิตสงบปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ยสักพักหนึ่งคือหลังจากที่ จิตมัน มีตัวผู้รู้หรือจะเรียกว่าไงดีอะ สงบได้ระดับหนึ่งอะความรู้ความเห็นต่างๆก็จะโผล่ขึ้นมา ไอ้เรื่องเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรา เป็นความรู้ที่ผุด ผุดขึ้นมาจากข้างใน เป็นประโยชน์ ป้องกันปัญหาความเครียด ความ ซึมเศร้า ความรู้สึกเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิต หรือความรู้สึกลบๆต่างๆ จริงๆเราควรฝึก ควรส่งเสริมให้คนในชีวิตเราฝึกเป็นประจำ อันนี้สำคัญ เขาเรียกว่าเป็นวัคซีนทางใจอ่ะ วัคซีนป้องกันความเครียด ป้องกันความทุกข์ แต่แค่นี้ไม่พอนะ ก็ต้องเอาตรงนี้เป็นฐาน เพื่อฝึกปฏิบัติ จำตอนเหตุการณ์พระพุทธวัตรได้ไหมเอ่ย พุทธวัตรเนี่ยพระเจ้าเข้าปฐมฌานตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ และตรงเองตรงนั้นเองอ่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้ พระองค์ ฝึกปฏิบัติ จนบรรลุ เป็นพระพุทธเจ้า คือพระองค์ฝึกมานานหลายภพหลายชาติก็จริงนะแต่ในพระชาติเนี้ย จุดสำคัญตรงหนึ่งก็คือตรงนี้แหละ ที่พระองค์เคยฝึกมาตอนเป็นเด็กและเข้าฌานได้ตั้งแต่เด็ก เมื่อพระองค์หมดหวังจากการ ฝึกบำเพ็ญทุกขกิริยา กัดฟันก็แล้ว กั้นลมกั้นลมหายใจก็แล้ว อดอาหารเต็มที่ก็แล้ว ทำอะไรก็ไม่สำเร็จในแบบนั้น ก็เลยกลับมา สู่การ ตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออก จนเข้าสมาธิ ขั้นฌานได้ ถอนจิตออกจากจิตที่เป็นฌานแล้วมาพิจารณาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในกายในจิตเห็นกระบวนการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป เห็น สภาพธรรมต่างๆเนาะของกายของจิตว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง จึงละจึงวางความยึดติดถือมั่นแล้วบรรลุเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดดูว่า เด็กที่หมดโอกาสได้ฝึกฝนเนี่ยจะพลาดไปมากน้อยแค่ไหน เด็กที่ไม่มีประสบการณ์ทางศาสนาเนี่ย พอโตขึ้นเขาจะกลับมาสนใจศาสนาเหรอ เขาก็ได้ความรู้พื้นๆไปใช่ไหมแต่ถ้าเด็กมีประสบการณ์ทางศาสนาตั้งแต่เด็กเนี่ยบอกเชื่อมั่นเลยโอ้โห มันลึกซึ้งอะพุทธศาสนาเนี่ย มันสุดยอดมันน่าประทับใจอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ธรรมะมากมายนะเพราะข้อความ ทฤษฎีหรือทางภาษาพระเรียกว่าปริยัติเนี่ย เรียนเดี๋ยวก็ลืม เรียนวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแต่ประสบการณ์ทางศาสนาเนี่ยถ้ามันได้แล้วนะมันจะอยู่ยาวเลย ผ่านไปห้าสิบปีหกสิบปียังพูดถึงยังรู้สึกถึงมันได้ ถ้าเขาเข้าฌานได้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยพุทธศาสนามันลึกซึ้งอ่ะ เหมือนที่นักธุรกิจท่านหนึ่ง ชื่อคุณ วรากรไรวาเนาะ ตอนนั้นเป็น วัยรุ่นใช่ไหมมาบวชพระ ก็บวชตามประเพณีอ่ะแล้วจะสึก พอจะสึก ก็มามองดูเอ๊ะ พระสงฆ์องค์เจ้านี่มัน เปลือง <laughs> สิ้นเปลืองทางเศรษฐกิจน่าดูเลยเอาเปรียบสังคม อยู่ฟรีกินฟรี น้ำไฟฟรีไม่เห็นทำประโยชน์อะไร เออยังเด็กยังหนุ่มอยู่แท้น่าจะช่วยเหลือสังคม สึกออกไปทำประโยชน์ได้มากกว่าอันนี้มาอาศัยวัด อยู่กินฟรี ไม่เกิดประโยชน์เลยไม่ทำหน้าที่อะไรเลย ก่อนสึกสามวันเล่าเรื่องนี้ให้กับ พระพี่เลี้ยงฟัง บอกพระเราเนี้ยไม่ทำหน้าที่น่าจะสึกไปเป็นกำลังของชาติดีกว่า คำพูดอาจจะไม่ได้อย่างนี้เป๊ะๆเนาะ พระพี่เลี้ยงก็บอกว่าอ้าวแล้วท่านบวช ท่านไม่ทำที่อะไรเหรอ คุณวรากรก็บอกเอ้าพระต้องมีหน้าที่ด้วยเหรอ อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ ฝึก ปฏิบัติตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออกเดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดช่วงสามวันนั้นพอจิตสงบอ่ะ เกิด ความเอิบอิ่มเกิดความสบายใจเกิดความนิ่ง เป็นพิเศษ ขนลุกขนพองอุยประทับใจ มองลักษณะว่าสุดยอดเลย แล้วนั่นเองทำให้ชีวิต ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ยก็ทำงานเพื่อพระศาสนาด้วย ทำธุรกิจด้วย เผยแพร่พุทธศาสนาตลอด เปิดบ้านตัวเองเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วย และตัวเองก็สอนทั้งที่บ้านตัวเองและที่อื่น เนี่ย ก่อนสึกถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ ผมต้องสึกแล้วเนี่ย ผมไม่มีเวลาได้ปฏิบัติอย่างนี้หรอกทำไงดีผมอยากมีประสบการณ์แบบนี้อีกอะ อาจารย์ก็ดีมากเลยนะแนะนำว่าก็หมั่นเจริญสติสิ เดินก็รู้ตัวว่าเดินนั่งรู้ตัวว่านั่ง ทำอะไรก็พยายามรู้ตัวก็จะมีโอกาสมีประสบการณ์ทางจิตแบบนี้อีก แต่ จุดเน้นอยู่ตรงนี้ อาจารย์บอกว่าที่ท่านได้เมื่อกี้มันแค่ แค่จี๊ดนิดเดียวเองนะ มันมีอะไรที่มากกว่านี้เยอะแยะแม่อาจารย์นี่ ฉลาดน่าดูว่าไหม ความจริงก็เป็นแบบนั้นแหละ ความสงบระดับที่แบบเป็นฌานขั้นแรกเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับการบรรลุธรรมนะไหมโยม มันเทียบไม่ได้กับการเข้าถึงธรรมอันที่อาตมาไม่ว่าเองว่าไปตามตำราเนาะ ย่าตรัสถึงขั้นว่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ การเข้าไปสู่ การเป็นเจ้าแห่งสวรรค์น่ะ ก็ยังมีความ สุขไม่เท่า หนึ่ง ในเสี้ยว ของเสี้ยวของเสี้ยว ของการบรรลุธรรมเลยอ่ะ แต่อย่างน้อยก็มีประโยชน์แล้วนะ การที่เรามีประสบการณ์ทางจิต ตั้งแต่วัยเยาว์เนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี ทำให้มีความศรัทธาเป็นเบื้องต้น นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงความรู้สึกนั้นกับชีวิตที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทำให้ยังคงมั่นในพระศาสนา ทำให้เชื่อมั่นว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ตาเห็น เกินกว่าที่หูฟัง เกินกว่าที่เราจะรับรู้ทางประสาทสัมผัสเหล่านี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม ก็อยากเชื้อเชิญให้ เด็กๆเนาะ ได้ฝึกปฏิบัติ ตั้งแต่วัยเรียนนี่เลยมันจะเป็นประโยชน์ในการเรียนการศึกษาของเราเอง หรือผู้ปกครอง ก็ควรส่งเสริมให้เด็กได้มีประสบการณ์เหล่านี้ด้วย ชื่นชมผู้ใหญ่หลายคนนะ ที่พาลูกพาหลานบวช อย่างมีโยม นุ้ยที่รู้จักกันเนี่ยก็ส่งเสริมให้ลูก ทั้งลูกชายลูกสาวได้ปฏิบัติธรรม นะ หรือโยมวัดอย่างเงี้ยนะส่งเสริมให้ลูกชายตอนนี้ก็เป็น นายตำรวจไปละนะลูกชายนะไปเรียนโรงเรียนนายร้อย ลูกชายก็เป็นเด็กดีเนาะตั้งใจเรียนขยันกระตือรือร้นเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กฉลาด ก็มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติธรรมเป็นประจำ มีน้องเณร รูปหนึ่งที่เคยมาบวชอยู่ที่นี่เนาะพ่อแม่ก็ให้ปฏิบัติธรรมเป็นประจำจิตใจดีงามการเรียนดี ตอนหลังก็ไปเรียนโรงเรียนในสิบ ก็ตอนนี้ก็เป็นตำรวจไปละ ก็คือมัน สร้างคนขึ้นมาได้อะ มันเปลี่ยนคนได้พัฒนาคนได้การที่ไม่ให้เด็กฝึกอะไรทำนองนี้มันผิดโอกาสนะต้องบอกตามตรงว่าผิดโอกาส น่าเสียดายนะครับ เสียดายที่ ผู้ใหญ่บางท่านไม่เข้าใจ มองว่าเด็กไม่ควรปฏิบัติ ควรปฏิบัติแบบที่เขาทำกันดาดๆทั่วๆไป อันนี้ก็ฝากนะ ถ้าจะให้ดีก็ผู้ใหญ่ควรฝึกด้วย วันนี้ก็ฝากเพียงนี้นะว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าเราทำเพื่อส่วนรวมเอาส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มันง่ายในการคุยกัน แต่ถ้าเอาส่วนตัวเป็นที่ตั้งความรู้สึกเป็นที่ตั้ง ทะเลาะกันเถียงกันไม่จบว่าไม่ยอม ไม่จบ และถ้าผู้ใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวก็มีสำนักที่สองที่สามที่สี่สำนักทำนองเนี้ย ไม่ได้เพิ่งมีใช่ไหมมีมากมายเลย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปสำรวจแล้ว ควรจะออกมาชี้แจงแถลงไขหน่อยว่า ถูกต้องดีไม่ดีควรไม่ควรรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆแล้วก็ว่าตามทฤษฎีหรือว่าตามหลักการแล้วควรเป็นแบบไหน และต่อไปในแง่กฎหมายเนี่ยถ้าจะเปิดสำนักแบบนี้ทำได้ไหมแค่ไหนอย่างไร ไม่ใช่ต้องไปตามแก้ปัญหาทีละแบบสำนักสำนัก สำนักไหนที่ เจ้าสำนักเป็นคนมีเหตุมีผลก็คุยกันได้ บางสำนักเจ้าสำนักเนี่ยไม่มีเหตุผลนะ โดนจับสึกไปแล้วก็ยังไปตั้งสำนักใหม่ไปทำในแบบที่เป็นฆราวาสเงี้ยสำนักงานพุทธใบกินเลยทีนี้ ทำอะไรไม่ได้เลย ชาวพุทธเองก็ไม่ได้ปัญญานึกออกไหม คนที่ลุ่มหลงคนที่งมงายก็ยังตามเขาไปต่ออีกอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่เราเห็นในสำนักผ้าลายอย่างนี้จริงๆมีมากกว่านี้นะ ก็เจริญพร